ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เจียงลูกชิ้นปลาแล้ววันนี้เขาทำ buffet ด้วยค่ะก็คือ129 บาท คนละนะคะได้2 ชั่วโมงค่ะ
นี่
มันคือมื้อเที่ยง
เออ เฮ้ยทำไมมื้อเที่ยงแล้วอยู่ที่นี่อะพี่
เราก็ออกมาหาลูกค้าเอาของมาส่งแล้วก็เลยแวบมานี่ตอนเที่ยงนะไม่ได้โดดงาน เราปาก
ไม่ได้โดดงานนะ
กินแล้วนะ มะเขือเอาไว้ก่อน อันนี้คือน่าจะเป็นยอดมะพร้าว อืม อร่อย อันนี้คือลูกชิ้นปลา เพราะว่าเจียงลูกชิ้นปลาของดังก็คือลูกชิ้นปลา
ที่นี่ขึ้นชื่อ
อืม อร่อย นี่เขามีเครื่องโรยให้ด้วยนะนี่กุ้งแห้ง
อื ม
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยแนะนำแนะนำ
นี่ค่ะ ลูกชิ้นเยอะมากที่นี่
อืม ลูกชิ้นเด้งมาก
อุ๊ยนี่อะไร
ไอติมกะทิว่ะนี่สูตรแต่ก้อนเบ้อเร่อเลย
อืม
เมื่อก่อนขายไอติมค่ะ ขายทุกอย่าง
ปรืบ
ปิ้งแต่ก้อนเดียว มาแล้วหนึ่งก้อนหนักๆอันนี้ประมาณ50 กรัมค่ะ
<laughs> เป็น
แน่นมาก
อืม
อร่อย ได้รสมะพร้าวน้ำหอมจากเกาะ <laughs> เกาะอะไรไม่รู้เกาะตาเกาะยาย
เกาะไหนคะ เอ้ยแต่ไม่มีผสมลอดช่องไม่มีอะไรเนาะแบบ
อร่อยไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยคือเนียนเลยอ่ะกะทิเนียนๆเลยอ่ะ
กะทิ
คือกลิ่นกะทิจริงๆอ่ะ กะทิแน่นๆเลยอร่อย
อืมค่ะ
มา
แตงโม แตงโมจินตลามาใหม่
คือ
เนื้อเนียนๆเลย
ใหญ่เท่าหน้าเลย
อืมอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
อืม หวานมาก
มันคืออะไรแตงโม
หวานมาก
นี่แดงมากเลย
อืม
เขาต้องกินแนวขวางหรือเปล่าคะ
ไม่จืดเลยนะ
เออกินแนว
บาจีเลยนะ
<laughs>
ค่ะ